สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ อยู่ๆความเป็นคนธรรมดาของพระเยซู ก็เปลี่ยนไป ต่อหน้าต่อตาพวกสาวกของพระองค์ครับ ความเป็นคนธรรมดาได้ถูกปกคลุม ด้วยพระสิริแห่งฟ้าสวรรค์ครับ ท่านมาระโกได้บรรยายบอกว่า แล้วพระกายของพระองค์ก็เปลี่ยนไปต่อหน้าต่อตาเขา และฉลองพระองค์ก็ขาวเป็นมันระยับ จะหาช่างฟอกผ้าทั่วแผ่นดินโลก ฟอกให้ขาวอย่างนั้น ก็ไม่ได้ครับ ส่วนท่านมัทธิวก็บอกว่า แล้วพระกายของพระองค์ก็เปลี่ยนไปต่อหน้าเขา พระพักตร์ของพระองค์ก็ทอแสงเหมือนแสงอาทิตย์ ฉลองพระองค์ก็ขาวผ่องดุจแสงสว่าง เวลาผ่านไปหกวันครับ ที่พวกสาวกเป็นห่วง ที่ได้ยินคำพยากรณ์ของพระเยซู เกี่ยวกับเรื่องการตาย และการถูกประหารชีวิตของพระองค์ครับ แต่ณเวลานี้พวกเขาได้เห็นถึง ตัวตนแท้ๆของพระเยซู ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่มีกายเป็นชาวสวรรค์ครับ ประสบการณ์ครั้งนี้เป็นที่จดจำของสาวกทั้งสามคนเสมอครับ โดยเฉพาะท่านเปโตรท่านได้เล่าเรื่องนี้ เมื่อท่านได้เขียนพระธรรมสองเปโตรครับ ท่านเปโตรบอกว่า เพราะว่าเมื่อคราวที่พระเยซูทรงได้รับพระเกียรติ และก็พระสิริจากพระบิดาพระเจ้า ก็มีพระสุรเสียง จากพระสิริอันยิ่งใหญ่ ได้มาถึงพระองค์ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา และเป็นที่รักของเรา เราพอใจท่านผู้นี้อย่างมาก และท่านเปโตรก็กล่าวต่อบอกว่าพวกเราเอง ก็ได้ยินพระสุรเสียงนี้จากสวรรค์ ขณะที่เราอยู่กับพระองค์ ที่ภูเขาบริสุทธิ์นั้น เหตุการณ์จำแลงพระกายของพระเยซูคริสต์ เกิดขึ้นในขณะที่พวกสาวกกำลังสับสน วิตกกังวลเกี่ยวกับพระดำรัสของพระองค์ ที่พระองค์พยากรณ์ว่าพระองค์จะถูกทรมานและก็สิ้นพระชนม์ครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ท่านมาระโกทำให้ผู้อ่าน ระลึกถึงการปรากฏของพระยาเวห์ ที่ภูเขาซีนายในพระธรรมอพยพครับ เมื่อโมเสสขึ้นไปบนภูเขา เมฆก็คลุมเขาไว้ พระสิริของพระเจ้ามาอยู่บนภูเขาซีนาย เมฆนั้นปกคลุมภูเขาอยู่หกวัน ครั้นถึงวันที่เจ็ด พระองค์ก็ทรงเรียกโมเสสออกมาจากเมฆ พระสิริของพระเจ้าปรากฏแก่ตาชนชาติอิสราเอล เหมือนเปลวไฟไหม้อยู่บนยอดภูเขา พระเยซูได้พาสาวก ที่เป็นคนสนิท เท่านั้นครับเพียงสามคน และพวกเขาทั้งสามคน ก็กลายเป็นเสาหลักของคริสตจักรรุ่นแรก ในเวลาต่อมาครับภูเขาที่พระเยซูทรงจำแลงพระกายอาจเป็นภูเขาทาโบ หรือไม่ก็ภูเขาเฮอร์โมนครับซึ่งอยู่ทางตอนตะวันออกเฉียงเหนือ ของซีซาริยา เพราะนั่นเป็นสถานที่ที่พระเยซูกับสาวกกำลังเสด็จผ่านไปครับ บ่อยครั้งที่พระกิตติคุณบันทึกว่ามีเหตุการณ์สำคัญ มักเกิดขึ้นที่ภูเขาเสมอๆครับในบทที่สามข้อสิบสามบอกว่าแล้วพระองค์เสด็จขึ้นภูเขา และก็พอพระทัยที่จะเรียกผู้ใด พระองค์ก็เรียกผู้นั้นให้เขามาหาพระองค์ครับส่วนในบทที่สิบสามข้อที่สามบอกว่าเมื่อพระองค์ประทับบนภูเขามะกอกเทศ ตรงหน้าพระวิหาร เปโตรยากอบและยอนและอันดรูก็มากราบทูลส่วนตัวกับพระองค์ และก็บทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบหกบอกว่าเมื่อร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าแล้ว พวกเขาก็พากันออกไปยังภูเขามะกอกเทศครับเสื้อผ้าขาวเป็นมันระยับ นั่นหมายถึงความบริสุทธิ์ของพระเจ้าครับ ท่านมาระโกกล่าวบอกว่าเสื้อผ้าของพระองค์ขาวมันระยับจะหาช่างฟอกผ้าทั่วแผ่นดินโลก ฟอกให้ขาวอย่างนั้นก็ทำไม่ได้ครับ เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการยืนยันกับสาวกครับว่า พระบุตร พระเยซูจะเสด็จมาด้วยพระสิริแห่งพระบิดา และด้วยเหล่าทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์เหมือนที่พระองค์ทรงตรัสไปก่อนหน้านี้ครับพระคัมภีร์หลายตอนได้บรรยายถึงอนาคต ยุคที่จะมาถึง คือยุคที่คนชอบธรรมจะส่องสว่าง ดุจพระสิริของพระเจ้าดุจแสงดวงอาทิตย์ครับการจำแลงพระกายของพระเยซูยังเป็นเงา เป็นภาพสะท้อนว่า ร่างกายของพระองค์ จะถูกเปลี่ยนไป เมื่อเป็นขึ้นมาจากความตายครับมีสองบุคคลที่มีชื่อเสียงในพระคัมภีร์เดิมครับคือเอลียา แล้วก็โมเสสครับกำลังสนทนากับพระเยซูอยู่ เอลียาเป็นตัวแทนของผู้พยากรณ์ทั้งหมดในพระคัมภีร์เดิม ส่วนโมเสสก็เป็นตัวแทนแห่งธรรมบัญญัติครับพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าทั้งเอลียาถูกรับขึ้นไปโดยยังไม่พบกับความตายครับ และโมเสสเองแม้สิ้นชีวิต ก็ไม่มีผู้ใดพบศพ หรือพบหลุมฝังศพของท่านเลยครับทั้งโมเสสทั้งเอลียา ก็เผชิญหน้ากับพระเจ้าบนภูเขาด้วยกันทั้งสิ้นครับทั้งสองคนจึงเป็นตัวแทนของพระคัมภีร์เดิมครับ ที่พระเยซูตรัสบอกว่า ธรรมบัญญัติและผู้เผยพระวจนะได้ดำรงจนถึงสมัยของท่านยอห์นบัพติศมาครับ และก็ในลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ บอกว่า พระองค์ทรงอธิบายให้เล็งถึงทุกข้อตั้งแต่โมเสสและก็บรรดาผู้เผยพระวจนะ ทั้งโมเสส ทั้งผู้เผยพระวจนะทุกคนได้กล่าวชี้ไปถึงพระเยซูคริสต์ในอนาคตครับ ท่านเปาโลกล่าวว่าพระคริสต์ทรงเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติครับ เหตุการณ์ครั้งนี้บอกว่าแล้วก็มีเมฆมาปกคลุมพวกเขาไว้ครับ แล้วก็มีพระสุรเสียงดังมาจากเมฆ บอกว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา จงเชื่อฟังท่านเถิด เมื่อชาวอิสราเอลเดินทางในถิ่นทุรกันดาร พวกเขาก็เห็นมีเมฆปกคลุม หมายถึงพระพักตร์ และการทรงสถิตของพระยาเวห์ในพระธรรมอพยพครับ ในขณะนั้นมีเมฆมาปกคลุมเต็นท์นัดพบไว้ และพระสิริของพระยาเวห์ก็ปรากฏอยู่เต็มพลับพลานั้นครับ ในตอนนี้เปโตรกล่าวถึงเพิง หรือที่เราแปลว่าพลับพลานั่นเองครับ พระเยซูเป็นเหมือนพลับพลา ที่พระเจ้าทรงสถิตในพระคัมภีร์เดิมครับ ถ้าเราสังเกตให้ดีเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ เป็นเหตุการณ์ที่คล้ายๆกับตอนที่ พระเยซูทรงรับบัพติศมากับยอห์นบัพติศมาครับ มีเสียงดังจากพระบิดาและก็พูดคล้ายๆกันครับ แต่ก็มีความแตกต่างกันครับ ตอนที่พระเยซูทรงรับบัพติศมา พระบิดาตรัสบอกว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราพอใจท่านมากครับ ตอนนี้พระบิดาตรัสบอกว่าท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา จงเชื่อฟังท่านเถิด ถ้าเรานำสองประโยคมาบวกเข้ากันก็จะแปลบอกว่า พระบิดาทรงรักพระบุตร และก็มีความพึงพอใจในพระบุตร พระเจ้ามีพระประสงค์ให้เราทุกคนเชื่อฟังพระบุตรองค์นี้ครับ ถึงแม้ว่าในไม่ช้า พระบุตรดูเหมือนว่าต่ำต้อย อ่อนแอไม่ต่อสู้ และก็ถูกประหารชีวิตครับ แต่นั่นเป็นเพียงชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นครับ เพราะอีกไม่นาน พระบุตรก็จะรับพระสิริจากพระบิดา ทรงเป็นขึ้นจากความตาย รับพระสิริจากสวรรค์ และก็จะเสด็จกลับมาด้วยฤทธานุภาพในอนาคต พร้อมกับเหล่าทูตสวรรค์ผู้บริสุทธิ์ครับ พบกันอีกในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ